ลุคลูกนิมิตสีเงิน มันเนียนไหมแม่ กว่าจะเป็นลุคนี้ของมาสเตอร์นิสาไม่ง่ายเลยค่ะ น่าใช้เวลาแต่งตัวกับลุคเนี้ยนานเกิน 3 ชั่วโมง ต้องใช้ช่างรวมถึง 3 คนด้วยกันแกจนนะกินข้าวเสร็จก็ยังติดกันไม่เสร็จ ฉันเหมือนแม่ชีจากโลกอนาคตอะแก ต้องติดเพชรกับหมุดอะทั่วทั้งหัว ที่สำคัญไอเอฟเฟกต์หัวล้านเนี่ยมันปวดหัวมาก เหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรมายืนบีบหัวเราอยู่ตลอดเวลา นี่มันไม่ใช่ลุคแล้ว มันคืองานศิลปะ แต่งตัวเสร็จแล้วก็ยังติดหมุดบนหัวไม่เสร็จแล้วอยากให้ทุกคนเห็นใกล้ๆว่าคือเราติดกันละเอียดมากจริง จริงๆชุดนี้มีหน้ากากนักบินด้วยนะ แต่ว่ามันใส่ไม่ได้ทาดา เสร็จแล้วค่ะกับลุคนี้ และช่วงนี้นะก็ขอบคุณน้องฟัวกาด้วยค่ะ มาในคอนเซ็ปต์นักบินอวกาศวงเล็บกระเทย วันนี้จะชนะ mission ในรายการไหมไม่รู้ แต่เรื่องชุดมาสเตอร์นิสาขอล็อกมงชนะทุก week ค่ะ และอยากจะบอกทุกคนนะว่าเรื่องชุดอะไม่ได้รวมอยู่ในค่าตัวนะ นัดควักเพิ่มเองทั้งหมดทำไปด้วยความสะใจ เพื่อคนดูเพื่อยอดวิว เพื่อความปัง เวลานะทำงานอะนะจะให้เกียรติลูกค้าเสมอ อย่างลุคเนี้ยก็มีที่มานะ ไม่ใช่ว่าอยากแต่งเวอร์ๆเฉยๆ เนื่องจากลูกค้าเป็นเครื่องสำอางแล้วมาในธีมอวกาศ ถ้าใครชอบลุคนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ และถ้าใครอยากเห็นตอนลบนะขอให้คลิปนี้ถึง 20,000 ไลค์แล้วทุกคนจะได้เห็นว่าแต่งว่ายากแล้ว ลบหน้ายากกว่า